Side Story.
ตุลสมสกุลแสงสุวรรณ Chief Design Officer บริษัท OriginProperty จำกัดมหาชน บริษัท OriginProperty จำกัดมหาชน และบริษัทกันกุล Engineering จำกัดมหาชน ได้ร่วมมือกันดำเนินการด้านพลังงานสะอาดในโครงการที่อยู่อาศัยทั้งในโครงการคอนโดมิเนียมและบ้านจัดสรรเพื่อตอบรับต่อการอยู่อาศัยในปัจจุบันที่สำคัญสอดรับกับเมกะเทรนด์ของโลก โดยเฉพาะในเรื่องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและภาวะโลกร้อน เราได้นำร่องที่โครงการเคนซิงตันระยองใน Origin Smart City ระยองเป็นแห่งแรก โดยทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บริเวณชั้นดาดฟ้าของทั้ง 4 อาคาร ขนาดกำลังการผลิต 79.2 กิโลวัตต์ เพื่อผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในระบบ PPA หรือ Power Purchase Agreement เพื่อจำหน่ายกระแสไฟฟ้าเหล่านี้ภายในพื้นที่ส่วนกลางของโครงการคอนโดมิเนียม ซึ่งเป็นการช่วยลดค่าสาธารณูปโภคส่วนกลางในโครงการไปได้อย่างมาก เนื่องจากอัตราค่าไฟฟ้าจากระบบ PPA นี้จะมีราคาถูกกว่าอัตราค่าไฟฟ้าปกติที่เราใช้กันอยู่ ในด้านของโครงการบ้านจัดสรรเราได้เริ่มที่โครงการ Grand Britannia โดยการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปที่อาคารคลับเฮาส์ขนาดกำลังการผลิตที่ 16.91 กิโลวัตต์ เพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ และในตัวบ้านแต่ละหลังเอง เรายังมีการติดโซลาร์เซลล์ให้กับแต่ละบ้าน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้ง EV Charging Station ช่วยให้ลูกบ้านสามารถเข้าถึงจุดชาร์จรถไฟฟ้าภายในโครงการคอนโดมิเนียมได้สะดวกยิ่งขึ้น และยังเป็นการตอบรับต่อเทรนด์และความนิยมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ เราเชื่อว่ามันจะเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจสำหรับไลฟ์สไตล์ที่ทุกคนใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมในที่อยู่อาศัยยุคใหม่ เรามีทีมช่างอาคารที่มีความรู้ที่คอยดูแลด้านการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ผ่านระบบการมอนิเตอร์แบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีการติดตามประสิทธิภาพของการผลิตไฟฟ้า เพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นฤชล ดำรงปิยวุฒิ์ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการสายงานกลยุทธ์การลงทุนและธุรกิจนวัตกรรมพลังงาน บริษัท กันกุลเอ็นจิเนียริ่ง จำกัด มหาชน นึกว่าวันนี้พลังงานไม่ใช่สิ่งไกลตัวอีกต่อไปค่ะ บ้านหลังหนึ่งที่เปิดแอร์ตอนกลางวันเพียง1ตัวเนี่ยก็สามารถเป็นโรงไฟฟ้าของตัวเองได้แล้ว เขาสามารถเป็นผู้กำหนดแล้วก็สร้างโรงไฟฟ้าเพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายของตัวเขาเองได้แล้ว เพราะฉะนั้นนุกมองว่าบทบาทของเราเปลี่ยนไปค่ะ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ใช้อย่างเดียว แต่เราเป็นผู้ผลิตและใช้ในเวลาเดียวกันได้ เพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายและลดค่าไฟของเราได้กันกุลเราอยู่ในอุตสาหกรรมพลังงานมามากกว่า 40 ปี นุกเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรื่องพลังงานสะอาด ในปัจจุบันนะคะ ด้วยเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้การติดระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันประหยัดค่าไฟได้จริงๆ และหลายคนก็พิสูจน์แล้วว่าเมื่อติดเดือนแรกเนี่ยค่าไฟลดไปจริงๆ และมันคุ้มทุนเพียงพอที่เราจะสามารถลงทุนได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบโซลาร์เซลล์มันเป็นอะไรที่ ทั้งถูกก็คือประหยัดเงินในกระเป๋า สะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และทำให้เรา feel good ในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ วิถีชีวิตของเราในปัจจุบันน่ะนุกว่าเราปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าแทบจะ 24 ชั่วโมงเนี่ยเราใช้พลังงาน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรานอนตื่นขึ้นมา ทานข้าวขับรถไปทำงาน หรือแม้กระทั่งอยู่ในช่วงเวลาทำงาน เราแทบจะใช้พลังงานตลอด 24 ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นพลังงานเป็นเหมือนสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะนุกอยากให้ลูกบ้านชาว OriginProperty อะค่ะสามารถมีสิทธิ์เลือกและกำหนดเรื่องการใช้พลังงานได้ และความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ ระหว่างกันกุลและ Origin เนี่ยเราอยากจะวาดภาพด้านพลังงานออกไป ให้ลูกบ้านของ Origin ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเขาสามารถใช้ประโยชน์ หรือสร้าง solution ด้านพลังงานให้กับตัวเองที่เหมาะสมกับตัวเองอย่างไรได้บ้างอะค่ะนี่คือความตั้งใจของเรา วันนี้ Origin กันกุลนะคะเราได้ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ที่ Clubhouse แล้วก็ส่วนกลางของหมู่บ้านและคอนโดของ OriginProperty เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อช่วยส่วนกลางในการลดค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะต้นทุนค่าไฟเนี่ยให้กับโครงการหมู่บ้านและคอนโดของ Origin ค่ะ รวมถึงลูกบ้านของ OriginProperty นะคะที่สนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าไฟเนี่ยทางทีมงาน Origin กันกุลเนี่ยก็เข้าไปติดตั้งเพื่อดูแลเรื่องค่าไฟ รวมถึงดูแล maintenance ต่างๆ ให้เป็น one stop service เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยใน 1-2 ปีข้างหน้า Origin กันกุลเรามีแผนที่จะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้มากกว่า 800 หลังคาสำหรับหมู่บ้าน OriginProperty นะคะ รวมถึงส่วนกลางของคอนโดและหมู่บ้านต่างๆเนี่ยมากกว่า 800 กิโลวัตต์ค่ะ เพราะฉะนั้นในความร่วมมือนี้นุกว่าเราทั้ง 2 บริษัทเนี่ยร่วมมือที่จะอยากจะมอบ solution ที่ best fit กับลูกบ้านของ Origin แต่ละท่านเนี่ยได้รับประโยชน์ทางด้านพลังงานให้มากที่สุดค่ะ เพื่อพาพวกเราทุกคนนะคะ ลูกบ้าน OriginProperty เข้าสู่สังคม Net Zero อย่างสบายกระเป๋า มั่นคงและยั่งยืนด้วยกันค่ะ นุกว่าวันนี้ลูกค้าหลายคนพอได้ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เขาพิสูจน์กับตัวเองแล้วว่ามันลดค่าไฟได้จริงๆ มันช่วยเรื่องควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายของเขาได้จริงๆ หลายคนจะบอกโซลาร์เซลล์เนี่ยคุ้มนะแต่แพง หมายความว่าเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหาเงินมาลงทุนตอนเบื้องต้นเนี่ยค่อนข้างสูงหลักแสนบาท มันก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะมันมี solution อะไรยังไงไหม ความตั้งใจคือเราอะอยากจะขออาสามาช่วยดูแลตรงนี้
ครับ
ลูกบ้าน OriginProperty ทุกคนเนี่ยจริง ๆ คือสามารถโยนความกังวลตรงนี้มาให้เราได้เลย
ครับ
เราจะขออาสา Customize ดูแลและหา solution ที่ fit in กับลูกค้าแต่ละคน เพื่อให้ลูกค้า Origin เนี่ยใช้ระบบโซลาร์เซลล์อย่าง feel good ว่าเราได้ดูแลสิ่งแวดล้อม ประหยัดเงินในกระเป๋า แล้วก็ในเวลาเดียวกันคือหมดกังวลเรื่องตรงนี้ค่ะนั่นคือความตั้งใจของเราว่าถ้าเราเห็นภาพนั้นออกมาจริงๆเนี่ยเราคงแบบรู้สึกว่าความตั้งใจของเรามันได้รับการกระทำอย่างจริง ๆแล้วค่ะ
ครับ ผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าในการที่เราสร้างพลังงานสะอาด ให้กับลูกบ้านเราทั้งในโครงการที่เป็นคอนโดมิเนียมและบ้านจัดสรรเอง จะเป็นการ ทำให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะ จะเกิดการบริหารต้นทุนของการที่ใช้พลังงาน เพราะว่ามันกึ่งๆว่าจะเป็นพลังงานทดแทนที่สามารถมา support ในบางช่วงเวลาทำให้เรา ได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็มั่นใจว่าลูกบ้านของเราเองนะครับ จะได้สภาพแวดล้อมที่มันอยู่ได้อย่างยั่งยืน อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ตลอดไปนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่ทาง OriginProperty กับทางกันกุล Engineering จับมือกันในการสร้างพลังงานสะอาดเหล่านี้ ให้ในโครงการของเราจะเป็นทางออกทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของเราครับ
Side Story.